ในโลกใบนี้จะมีเรื่องราวให้ผู้หญิงต้องพบเจอกับความท้าทายและความอันตรายไม่รู้จักหยุดหย่อน เช่นเดียวกันกับโลกภาพยนตร์ที่หลายเรื่องหลายราวเป็นภาพสะท้อนชั้นดีถึงแง่มุมชีวิตและสังคมของเพศหญิง ซึ่งในภาพยนตร์เองเราก็จะได้เห็นผู้หญิงลุกขึ้นมาต่อสู้ แก้แค้นเอาชีวิตรอดจากเงื้อมือของพวกเลวทราม และด้วยการที่ต้องเอาชีวิตรอดนี่แหละทำให้พวกเธอกลายเป็นหญิงแกร่งที่จะฝ่าฟันทุกภัยอันตรายไปได้ วันนี้ ZAX Studio จะพาคุณผู้ชมมาดูกันว่า ภาพยนตร์หญิงแกร่งต่อสู้เอาชีวิตรอดจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เรามาโบบากันเลยครับ พี ทู ลานสยองจ้องเชือด เมื่อสาวสวยนมโต ดันดวงสวย ถูกยามโรคจิตจับมาเพื่อสนองตัณหา งานนี้เธอต้องสู้กับมันเพื่อเอาชีวิตรอด
What happened to my clothes?
Yeah.
What do you
พี ทู เป็นหนังแนวระทึกขวัญไล่ล่าในลานจอดรถ และตัวเอกของเรื่องนั้นเป็นสาวสวยนมตุ้มที่ต้องต่อสู้และหนีเอาตัวรอดจากเงื้อมือไอ้โรคจิต ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แองเจล่า พนักงานบริษัทนมโตกำลังจะกลับจากที่ทำงานเพื่อไปร่วมฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว แต่แล้วกลับมีเหตุการณ์ที่ต้องทำให้เธอต้องติดอยู่ภายในลานจอดรถของอาคาร โดยทั้งหมดเป็นแผนการของทอมโทมัส ยามรักษาความปลอดภัยสุดโรคจิต แองเจล่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ หนังทำเงินไปได้แค่ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างทั้งหมด สามล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐ เป็นหนังที่ทำเงินไปได้ไม่มาก แต่ก็เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูจริงๆ สนุกเกินคาด นางเอกสวยตุ้มไปเลย Ready or Not เกมพร้อมตาย เมื่อสะใภ้คนใหม่เพิ่งแต่งเข้าบ้าน แต่ดันโดนรับน้องด้วยการไล่ฆ่า เธอต้องทำทุกวิธีทางเพื่อเอาชีวิตรอด
You're just another sacrifice.
Ready or Not เป็นหนังสยองขวัญที่ตัวเอกจะต้องหนีตายจากการไล่ฆ่าในบ้านคฤหาสน์สุดใหญ่โต ซึ่งหนังได้นักแสดงอย่างซามาร่าวีฟวิง นักแสดงวัยรุ่นที่เคยสร้างชื่อมาจากบทพี่เลี้ยงสุดเซ็กซี่ใน The Babysitter มารับบทนำ และมันเป็นบทที่เธอทั้งเก่งและแกร่งในการเอาชีวิตรอดจากการไล่ล่าของครอบครัวที่มีเกมสุดเพี้ยน Ready or Not จะบอกเล่าเรื่องราวของเกต เจ้าสาวคนสวยที่กำลังจะเป็นสะใภ้ในตระกูลใหญ่ เลอดูมาสเป็นตระกูลเก่าแก่มีศักดินามาอย่างยาวนาน ร่ำรวยจากธุรกิจเกมกระดาน และเป็นเจ้าของทีมอเมริกันฟุตบอลอีก สี่ ทีม งานแต่งจัดอย่างเรียบง่ายในปราสาทส่วนตัวของครอบครัว ทุกอย่างดูจะสวยหรูราบรื่น เมื่อเสร็จพิธีในช่วงค่ำ อเล็กซ์ เจ้าบ่าวของเกรซก็บอกกับเธอว่าตระกูลของเขามีพิธีกรรมเก่าแก่ที่สะใภ้หรือเขยจะต้องเล่นเกมด้วยกันกับสมาชิกครอบครัว ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะเสี่ยงทายได้เกมอะไร ซึ่งเกรซก็ดวงซวยเสี่ยงทายได้เกมซ่อนหา เกมที่ทุกคนภาวนาว่าอย่าได้เจอ เพราะมันเป็นเกมไล่ล่าเอาชีวิต เกรซต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากเกมนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม Kidnapped ล่าหยุดนรก เมื่อลูกถูกลักพาตัวไปต่อหน้าต่อตา งานนี้มนุษย์แม่ออกลุยใส่เดี่ยวหมดไม่สนหน้าใคร
Is in that car. I will not stop.
Kidnapped หนังระทึกขวัญที่ได้ฮัชลีย์เบอร์รีมาถอดวิญญาณมนุษย์แม่ ออกไล่ล่าวายร้ายระทึกถึงใจ พล็อตหนังไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ก็แค่หนังที่มีมนุษย์แม่ขับรถไล่ล่าคนร้ายที่ลักพาตัวลูกไปแค่นั้นเอง แต่มันกลับเป็นหนังที่สนุกลุ้นจนเยี่ยวเล็ด แถมตัวเอกของเรื่องยังเป็นหญิงแกร่งที่จะตามล่าคนร้ายแบบแทบหยุดหายใจ เช้าวันหยุดที่ควรสุขสันต์ของสาวเสิร์ฟคาร่าแมคคอย ต้องเปลี่ยนเป็นวันล่าหยุดนรก เมื่อโจรลักพาตัวมาพรากลูกชายสุดที่รักไปจากอกท่ามกลางความวุ่นวายในสวนสนุก คาร่าต้องขับรถไล่ล่าคนร้ายบนไฮเวย์สุดระห่ำด้วยตัวเอง งานนี้ความเป็นแม่ที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ลูกกลับคืน จะกลายเป็นแรงผลักดัน ให้ผู้หญิงธรรมดากลายเป็นมนุษย์แม่มหาประลัย เธอจะล่าจนกว่าพวกมันจะลงนรก Flight Plan เที่ยวบินระทึกท้านรก เมื่อลูกสาวของเธอหายตัวไปบนเครื่องบิน งานนี้มนุษย์แม่ทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาลูกสุดที่รัก
Mommy's right here, baby.
Are we there yet?
หนังระทึกขวัญเรื่องเยี่ยมที่ได้โจดี้ฟอสเตอร์ นักแสดงมากฝีมือจาก The Silence of the Lambs มารับบทเป็นมนุษย์แม่ที่ทำทุกอย่างเพื่อตามหาลูกสาวที่หายตัวไป หนังจะบอกเล่าเรื่องราวของไคลเพลส ผู้ที่ขึ้นเครื่องบินด้วยอาการจมทุกข์จากการสูญเสียสามีไปหมาดๆเมื่อลูกสาวของเธอหายตัวไปจากเครื่องบินโดยปราศจากร่องรอย แถมเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงที่กำลังคุกคามเครื่องบินลำนี้อยู่ งานนี้เธอต้องสู้เท่านั้น Flight Plan จะทำให้เราเห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์แม่ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าลูกสาวของเธอมีตัวตนอยู่จริง และต้องการให้เธอกลับมาในอ้อมกอดของเธออีกครั้ง Red Eye เที่ยวบินระทึก หนังไอเดียเยี่ยมที่หลอกล่อคนดูว่าเป็นหนังรัก จากนั้นก็เปลี่ยนภาพหนังให้กลายเป็นงานเขย่าขวัญที่นางเอกเป็นหญิงแกร่งสู้สุดใจกับคนร้าย
I have to go to the restroom.
Okay. I trust you.
Red Eye หนังที่หลอกคนดูในตอนแรกว่าเป็นหนังรักแน่ๆ แต่ที่ไหนได้นี่มันหนังระทึกขวัญช็อตๆ เป็นหนังที่ชิงไหวชิงพริบหนีตายเอาตัวรอด Red Eye จะบอกเล่าเรื่องราวของลิซ่า ผู้จัดการโรงแรมคนเก่งที่ขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน แต่เธอดันไปพบกับแจ็คหนุ่มหล่อหน้าตาดีที่ในตอนแรกเหมือนเขามาจีบ แต่สุดท้ายดันกลายเป็นตัวร้ายที่จะทำให้ลิซ่าเจอกับความโหดร้ายเกินหยั่งถึง งานนี้ลิซ่าต้องสู้เท่านั้นถึงจะรอด Red Eye ได้ราเชลแม็กอดัมมารับบทเป็นลิซ่านางเอกสาวสวยที่ต้องต่อสู้กับวายร้ายบนเครื่องบินเพื่อเอาชีวิตรอด นางเอกในเรื่องนี้อาจดูเป็นผู้หญิงพละกำลังน้อย สู้กำลังของวายร้ายโรคจิตไม่ได้ แต่เธอได้งัดมันสมองคิดแก้ปัญหา แถมยังมีไหวพริบในการเอาชีวิตรอดเป็นเลิศ เรียกได้ว่าเธอเป็นหญิงแกร่งที่เก่งในการเอาชีวิตรอดจริงๆ Panic Room ห้องเช่านิรภัยท้านรก หนังที่เป็นเหมือนงานพักร้อนของผู้กำกับสายเนียบเดวิดฟินเชอร์ ที่ทำออกมาได้สนุกชวนลุ้นกับสถานการณ์ในห้องนิรภัยสุดระทึก
Huh. That's strange. What? Is this room smaller than it should be?
You're the first person to notice. No one from our office had the.
Panic Room เป็นหนังระทึกขวัญอาชญากรรม ที่มีผู้กำกับชื่อดังอย่างเดวิดฟินเชอร์มากำกับ แถมยังได้โจดี้ฟอสเตอร์และคริสเตนสจวตมาแสดงนำอีกด้วย หนังเรื่องนี้ได้ชื่อว่าเป็นหนังหญิงแกร่งก็เพราะว่า บทบาทของเมกอันแมนที่แสดงโดยโจดี้ฟอสเตอร์นั้นเป็นบทหญิงแกร่งของแท้เลย มันมีความ strong รักลูก ปกป้องลูกได้แบบเต็มที่ต่อสู้กับโจรสุดใจ แถมโจดี้ฟอสเตอร์ก็ปล่อย inner แบบจัดเต็มทำให้รับรู้ถึงพลังของคำว่าแม่เลยจริงๆ Panic Room จะบอกเล่าเรื่องราวของเม็กและซาร่าสองแม่ลูกที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ ในคืนแรกที่พวกเธอเข้ามาอยู่นั้น ก็ดันมีโจรเข้ามาขโมยของพร้อมกับมีอาวุธครบมือ สองแม่ลูกได้ค้นพบว่าในอพาร์ตเมนต์หลังใหม่นี้มีห้องนิรภัยซ่อนอยู่ และถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องของที่อยู่ข้างในเป็นอย่างดี พวกเธอเลยตัดสินใจหนีโจรเข้าไปอยู่ในนั้น ท่ามกลางโลกกลัวที่แคบของเม็ก และอาการป่วยของซาร่าที่ค่อยๆกำเริบ ฟูริโอซา A Mad Max Saga ฟูริโอซา มหากาพย์แมดแม็ก หนังที่เป็นจุดกำเนิดของตัวละครฟูริโอซา ตัวละครที่ใครหลายๆ คนชอบจาก Mad Max Fury Road
Whatever you have to do, however long it takes.
ขอต้อนรับกลับสู่โลกดิสโทเปียอีกครั้งกับหนัง spin-off ของฟูริโอซา ตัวละครยอดนิยมในจักรวาลแมดแม็กที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดก่อนภาค Mad Max Fury Road นี่คือการกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าพ่อแห่งดิสโทเปียอีกครั้งของจอร์จมิลเลอร์ กับการเล่าขานตำนานใหม่ที่จะบอกเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของตัวละครอันทรงพลังจากหนังชื่อดังระดับโลก ฟูริโอซาได้นักแสดงสาวสวย อัญญาเทเลอร์จอย มารับบทนำเป็นฟูริโอซา สาวสุดเก่งที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากดินแดนอันรกร้าง ในโลกหลังการล่มสลาย ฟูริโอซาในวัยเยาว์ถูกลักพาตัวออกมาจาก The Green Place มาอยู่ในกลุ่มของสิงห์มอเตอร์ไซค์ที่นำโดยดิเมนตุส พวกเขาออกกวาดล้างดินแดนรกร้างแห่งนี้ และได้พบกับป้อมปราการที่ปกครองโดย Immortan Joe เมื่อเสือสองตัวไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ทำให้สองทรราชเริ่มก่อสงครามเพื่อครองอำนาจ ฟูริโอซาจะต้องหาหนทางที่จะเอาชีวิตรอดจากบททดสอบต่างๆ ในขณะเดียวกันเธอก็ต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ It Follows อย่าให้มันตามมา เมื่อได้มีเซ็กอันเร่าร้อนกับหนุ่มหล่อ แต่สิ่งที่ได้ตามมาก็คือคำสาปแช่งที่มาพร้อมกับความสยองขวัญ
Used a fake name to rent a house in the city.
This isn't real. I swear to you, this is just some game.
It Follows เป็นหนังสยองขวัญเหนือธรรมชาติที่จะเล่าเรื่องราวของเจ หญิงสาวมัธยมปลายที่ถูกสาปแช่งโดยสิ่งลึกลับที่คอยไล่ตามเธอ เธอจึงต้องหนีและหาทางแก้คำสาปแช่งนี้ให้จงได้ ก่อนที่มันจะทำให้เธอต้องพบกับหายนะที่ไม่อาจเลี่ยงได้ หนังจะบอกเล่าเรื่องราวของเจ นักเรียนมัธยมปลายที่ตกเป็นเหยื่อของคำสาปแช่งเหนือธรรมชาติ หลังจากมีเซ็กกับฮิวหนุ่มหล่อมากเสน่ห์ คำสาปนี้ส่งผลให้เธอถูกตามล่าโดย มัน สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ เจต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากมัน โดยได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มเพื่อนของเธอ มันไม่คิด มันไม่มีความรู้สึก มันไม่เคยหยุด ใจไม่ถึงอย่าดูคนเดียว The Hunger Game เกมล่าเกม เมื่อนางเอกต้องเอาชีวิตรอดและเอาชนะเกมล่าชีวิตครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ เธอต้องหนีและต่อสู้เพื่อชนะ
Prim! I volunteer! I volunteer as tribute!
The Hunger Game เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายเยาวชน ดิสโทเปียยอดฮิตในชื่อเดียวกันของซูซานคอลลิน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ด้วยเรื่องราวการเอาชีวิตรอดสุดเข้มข้นของเหล่าเครื่องบรรณาการจากทั้ง สิบสอง เขต คาแรคเตอร์ของตัวละครแคนนิส เอเวอร์ดีน ที่ได้เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์มาถ่ายทอดออกมานั้น มันช่างเป็นตัวละครที่โดดเด่น จนส่งให้หญิงสาวผู้มากับไฟ คนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครจากโลกภาพยนตร์ที่ผู้ชมต่างหลงรัก The Hunger Game จะเล่าเรื่องราวของประเทศสมมติชื่อพาเนม ที่พื้นที่อาศัยของผู้คนถูกแบ่งออกเป็น สิบสอง เขต ซึ่งทั้ง สิบสอง เขตจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของแคปิตอลที่กำหนดให้ทั้ง สิบสอง เขตจะต้องส่งเด็กผู้หญิงหนึ่งคน และเด็กผู้ชายหนึ่งคน เป็นเครื่องบรรณาการเข้าร่วม Hunger Game ที่มีกฎง่ายๆคือให้เด็กทั้ง ยี่สิบสี่ คนต่อสู้กันต่อหน้าทีวี จนเหลือผู้รอดเพียงคนเดียวทุกปี เมื่อน้องสาวของแคนนิส เอเวอร์ดีน จากเขต สิบสอง กลายเป็นผู้โชคร้ายคนล่าสุด แคนนิสไม่มีทางเลือกนอกจากเสนอตัวเองแทน และต้องเดินทางไปเข้าร่วมเกมกับพีต้าเมลลัก ตัวแทนจากเขต สิบสอง อีกคน แคนนิสต้องเลือกระหว่างมนุษยธรรมหรือการเอาตัวรอด ชีวิตหรือความรัก จุดมุ่งหมายเดียวก็คือการเอาชนะเกมล่าชีวิตเพื่อกลับบ้าน เดมเซล ดรุณีผู้พิชิต สาวมิลลี่สวยเท่มีเสน่ห์แสดงเก่งสู้ยิบตาสะใจคนเดียวแบกได้ทั้งเรื่อง
Melody, you join a long line of women who have helped to build this kingdom.
หนังแนวแฟนตาซีแอคชั่นผจญภัยจาก Netflix ที่ครองอันดับหนึ่งทันทีที่ออกอากาศ หนังเรื่องนี้ได้นักแสดงสาวมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์มารับบทนำเป็นสาวงามที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงาม แต่มันกลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่อาจคาดคิด บทนี้ช่างเหมาะกับมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์มากๆ เธอเป็นสาวที่เหมาะกับบทนักสู้จริงๆ สีหน้าแววตาถ่ายทอดออกมาได้ดี ใครก็ได้ช่วยมอบบทต่อสู้ให้เธอคนนี้ที หนังเรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของอีโลดี้ดารุณีนางหนึ่งที่ได้รับเลือกให้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงาม แต่แล้วกลับต้องพบว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นเพียงเครื่องสังเวยมังกรเพลิงที่ราชวงศ์ได้จัดเตรียมการไว้แล้วเท่านั้น อีโลดี้ต้องหาทางหนีและเอาชีวิตรอดจากมังกรเพลิงตัวนี้ให้จงได้
Anywhere, we then try to find you.
So there's no way for me to win, right?
I mean, stay hidden till dawn.
<laughs> No, thank you.
Good luck.
นี่แหละครับหนังของผู้หญิงแกร่งที่หนีเอาชีวิตรอด ถึงแม้ว่าพวกเธอจะเป็นผู้หญิงร่างเล็ก แต่พวกเธอก็เก่งและแกร่งพอที่จะต่อสู้และเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์อันเลวร้าย การต่อสู้ยิบตาจนหยดสุดท้ายนี่แหละคือเสน่ห์ของหนังที่จะทำให้เหล่าคนดูควักเงินในกระเป๋ามาลุ้นเอาใจช่วยไปกับพวกเธอ สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 